ไหนของแม่คะ
ของแม่ค่ะอันนี้ของน้ำปั่น อันนี้ของแม่หมดเลย
ไง ไหนของแม่อยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้
ปั่นชี้
อ่
พ่อ
เต็มดูหมดเลย
า
คุณพ่อเสร็จแน่
นี่ คุณพ่ออยู่
แล้วของน้ำปั่นอยู่ไหนคะไหนน้ำปั่นยิง
นี่
แล้วไหนอีก
ของพ่อของของน้ำปลา
อันนี้ของน้ำปั่นอยู่นี่
ของน้ำปลาอยู่นี่ของน้ำปลาก็อยู่นี่ของแม่ก็อยู่นี่
ดูของแม่สิ
หาย
วาย
พ่อให้
กลัวไหม
กลัว
พ่อให้กี่คะแนน
สิบเต็มเลย
สิบเต็มเลยคะแนนอ่ะ
แล้วน้ำปั่นได้กี่คะแนน
น้ำปั่นได้วันนี้ได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน้ำปั่นได้สามสิบคะแนนค่ะ
ถามคุณแม่ล่ะ
ของคุณแม่ได้สิบคะแนนเต็ม
ทำไมของแม่ไม่นับอ่ะ
วันนี้รวมกันสองคนได้ สี่สิบคะแนนเต็มห้าสิบ
ได้รางวัลเป็นอะไรคะ
เดี๋ยวป่ะ ได้วันหอมแก้มคนละที ครับ
อ่ะบ๊ายบายกันแล้วน้ำปั่น น้ำปั่นบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายสนามก่อนขอบคุณสนาม
บ๊ายบายขอบคุณสนามค่ะ
ขอบคุณทำยังไงคะ See you เลยคะ
น้ำปั่นซ้อมใหม่นะคะ
เดี๋ยวน้ำใหม่ซ้อมไหนนะคะ